ย้ายมาถึงแล้วครับผมกับโคกหนองนาโมเดล อำเภอพลับพลาชัยครับผมเนาะ แปลงที่สองของพวกเราครับผม กับโมเดลหนึ่งไร่ครับ อันนี้พิกัดที่บ้าน โคกขมิ้นครับผม กับหน่วยที่หนึ่งของพวกเราครับอาจารย์เจตครับ มาทำการที่ อำเภอพลับพลาชัยครับเทศบาลโคกขมิ้นครับผมแปลงของพี่บุญเลิศครับ มาถึงแปลงเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้น้องก็บอกว่า น่าจะเป็นดินสมองครับน่าจะทำงานลำบากอยู่ ก็เลย มาถึงก็เคลียร์เอา ต้นไม้ออกก่อนครับเพราะต้นไม้ตอนนี้อยู่ในกลางแปลงครับ อยู่กลางบ่อครับต้นนี้ อ๋อ เป็นต้นสะเดาครับ ก็จะเอาไว้ยืนครับเพราะงั้นไม่ได้ครับผม แปลงนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องดินครับเพราะว่ามันน่าไม่ใช่ดินเหนียวแน่นอนครับผม แต่ถ้าขุดช่วงหน้า ถ้าขุดได้ขุดช่วงหน้าเดือนเมษาพฤษภาน่าจะดีมากครับน่าจะถึงได้สวยงามครับ แต่นี้เรามาขุดเดือน กันยานะครับกลางเดือนกันยาแล้วมันก็ไม่ใช่ว่า ดินมันก็จะร่วมหมดแล้วครับเนาะเรื่องดินเรื่องอะไรน่วมหมดแล้ว ปัญหาหน้างานของพวกเราครับ ทรหดเหลือเกินครับผม โอ้ มาพิกัดใหม่ครับเนาะ ก็จะปูจะตาครับเนาะเราก็ขอเข้ามาพื้นที่ก็ ขอมาเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองรักษาพวกเราด้วยครับเนาะปกปักรักษาครับทำอะไรให้มันง่ายขึ้นเนาะ นี่ฮะ ของพระปลาชัยของพวกเราก็ได้งานทำมาอีกไม่เอ่อ สี่ห้าบ่อครับในบ่อนี้เป็นบ่อแรกครับบ่อที่สองครับที่เรามาทำงานช่วงนั้นเรามาทำงานแปลงแรกก็คือ ทำเสร็จก็ย้ายไปที่อำเภอย้ายไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็ ย้ายมาทำที่กระสังครับ แล้วก็เพิ่งได้มาทำสัญญาอีก อ่าแล้วค่อยมาดูได้มาทำงานครับผมเนาะ เนี่ยเพิ่งได้มาครับ แต่ผมว่าดูสภาพดินแล้วน่ากลัวมากๆเลยครับ แต่ก็ต้องทำครับผม ยังไงก็ต้องทำครับ เพราะว่าสัญญาเราทำไปแล้วเอาให้จบครับมันเป็นงบของกรมครับผม ในโมเดลหนึ่งไร่ครับสัดส่วนนี่น่าจะเป็นหนึ่งต่อสามครับ ในของท่านท่านว่าท่านขอไปที่ อ่า สามไร่ครับแต่ว่า ไม่ได้มาหนึ่งไร่คือแบ่งๆกันก็ว่างั้นครับเนาะพลับพลาชัยเป็นอำเภอไม่ใหญ่ครับ อำเภอไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ก็เลย อ่าเป็นอำเภอเล็กอยู่ครับเนาะแล้วก็ได้โคกหนองนาโมเดลคนละไร่ส่วนมากจะได้เป็นคนละไร่ครับ งบของกรมได้คนละไร่ครับแต่ว่างบโควิดนี่เขาจัดการเรียบร้อยแล้วครับคนในพื้นที่เขาเป็นคนทำดูแลเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ เหมือนกับว่า ได้แต่งบได้ทำงานงบของ งบกรมครับไม่ได้ทำงานงบโควิดครับผมเนาะ นี่ฮะ โอ้ ทรหดหน้าดูครับกับทีมงานของพวกเรา สำหรับรถขุดโคกหนองนาครับผม พื้นที่แต่ละพื้นที่ทำงานไม่เหมือนกันครับโมเดลแต่ละโมเดล อย่างว่าแปลงนี้ก็เป็นของ พี่บุญเลิศก็คือเจ้าของแปลงก็ยังงงครับกับการปักแปลงของ ทีมงาน หรือว่านปตนปตแล้วแต่อำเภอครับเอาอำเภอก็มีนโยบายหรือวิธีการทำงานแตกต่างกันครับผมเนาะ ช่างแล้วแต่ อำเภอด้วยครับเนาะบางช่างก็ คิดค่า ขนย้ายไม่คิดมั่งไม่คิดมั่งครับแล้วแต่เขาครับผมเนาะพวกเราก็วิจารณ์ไปทั่วเลยครับพวกเราก็พูดตามความเป็นจริงเนาะ บางทีหจกก็ไม่ต้องมีสิทธิ์พูดบ้างนะครับพูดมั่ง พูดได้มั่งพูดไม่ได้มั่งครับเนาะ อันไหนพูดได้เราก็พูดครับ อันไหนพูดไม่ได้เราก็ไม่กล้าจะพูดครับเนาะ โอ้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  ทรหดหน้าดูเลยครับ กับโมเดลหนึ่งไร่ครับพิกัดที่บ้าน เทศบาลบ้านอ่า เทศบาลโคกขิมินครับบ้านโคกขิมินครับเทศบาลโคกขิมินครับ เราจะลอง test ครับเพิ่งมาถึงย้ายมาถึงหมัดร้อนๆครับย้ายมาจากทำการที่บ้าน ติมครับเมื่อกี้วิ่งลัดเข้ามาครับอยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันครับมาที่เทศบาลก็เลย อ่าเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันครับพื้นที่ของอ่า พระพระชัยกับสังเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกัน เป็นพื้นที่ติดกันครับแต่ว่าตรงนี้แปลงนี้ก็เลยเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้วยกันเลยเนาะเป็นพื้นที่ชิดกัน เป็น แนวเขตแดนของอำเภอพระพลาชัยกับ อำเภอกระสังครับ น่าจะไปขุดทางนู้นก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะออกมารูปไหนนะครับเพราะว่าเราไม่มั่นใจเลยนะว่าดินจะขุดได้หรือขุดไม่ได้ครับ หาหน้างานครับทรหดหน้าดู ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะขุดได้หรือเปล่าเนาะแต่ก็ต้องลองเทสดูเลยครับ ต้องลองดูก่อนครับ ปัญหานี้แน่นอนครับทุกที่เลยครับเพราะว่าหน้านี้แล้วครับ กลัวตรงนี้ครับดินอย่างเงี้ยอันตรายมากดูเลยครับ ยืนลำบากถ้ายืนลำบากนี่คือ ยืนยากกันแล้วครับ นี่ฮะยืนยากแน่ๆเลยครับดูสภาพพื้นที่ของท่านครับ ชุ่มน้ำไปแล้วครับเนี่ย ความลึกบ่อนี้อยู่ที่ สี่เมตรครับ ความลึกอยู่ที่สี่เมตรครับผม ดินอย่างนี้ครับถ้าขุดช่วงหน้า เดือนเมษานะครับโอ้สบายครับเดี๋ยวนี้ดูตอนณวินาทีนี้ครับ ยังกลัวแล้วครับคิดสยองสยองครับว่าจะเป็นยังไงฮะเนาะ แต่ก็ต้องลองดูครับผม พวกเราทำงานก็ต้อง เราก็ต้องระมัดระวังที่สุดครับให้ยืนบน นี่เราจะยืนบนอ่า เหยียบ เหยียบขอนไม้ครับเหยียบต้นไม้ครับไม่ใช่ว่าต้นไม้ โอ้ เราผมลากดูเลยครับ ใช้ต้นไม้สามต้นครับ ดีครับสองท่านมีต้นสะเดาอยู่ครับผมโอ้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  เริ่มขุดแล้วครับ กับจกแรกของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับโอ้โหตรงนี้ดูอันตรายมากเลย พิกัดที่ พิกัดที่บ้าน โคกขมิ้นครับผม เทศบาลโคกขมิ้นครับ โอ้โหฮะ ดินน่วมเลยฮะดินสมองนะครับผม โอ้โหจะไปต่อได้ไหมครับเนี่ย ดินอย่างนี้ ได้ครับ แต่ยังเฉียดครับอย่างเงี้ย ชั้นแรกความลึกอยู่ที่ โอ้โห ชั้นแรกความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรครับ แล้วก็ บ่อนี้เป็นโมเดลสองตะพักครับและชั้นที่สองก็ลึกความลึกอยู่ที่สามเมตรครับ แต่ไม่รู้ว่า จะยืนชั้นที่สองได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับผมว่าดึงมันดินมัน น่วมลึกมากเลยครับ อันตรายมากๆเลยครับ อันตรายอย่างยิ่งเลยครับเนี่ย นี่แบบนี้ ที่มันจะเป็นดินเหนียวไม่มีปัญหาครับเนี่ยฮะ แต่มันเป็นดินร่วนปนทรายเลยครับ ขุดแบบสยองสยองเลยครับเนี่ยฮะ แต่ชั้นล่างเจอดินเหนียวก็ไม่มีปัญหาครับ โอ้ ตายเลย
ชั้นลูกรังอยู่อย่างลึก
เนาะ
สามเมตรนั่นชั้นลูกรัง ได้ชั่วโมงเลย ก็ยังได้ชั่วโมง
ดิน ดินสมองครับตรงนี้ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวคุยกับทีมงานก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ